สวัสดีครับ ผมเจ้าไปจากร้าน Smile ไอ ที Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็น MacBook Pro สิบห้า นิ้ว เอ หนึ่งสามเก้าแปด นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ อาการที่มาก็จะเป็นอาการเมนบอร์ดช็อตแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ไฟจาก ยี่สิบ โวลต์ก็จะตัดเหลือแค่ ห้า โวลต์เท่านั้นนะครับ
เจอ เอส เอส ดีมันเบี้ยวมา
ทีนี้ลองมาไล่ระบบไฟดูก็
ขาข้างกันแบบโอ้โห
มาเจอ ส่วนตรงนี้นะครับ
อืม ยังไม่มั่นใจดีเดี๋ยวผมลองเอาเอส
พี พี ดีซี in นะครับจีสาม เอชนะครับตรงนี้ที่
เอส ดี กลับที่เดิมแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าติดไหม
เกิดการช็อตอยู่นะครับ ก็ ลองทำการ ยกตัว R ตรงนี้ออกนะครับ อาร์ เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ขาด้วยกันนะครับ R ตรงนี้เนี่ยเขาจะ เปลี่ยนลายไฟนะครับ ไปอีก สาม จุดด้วยกันนะครับ ชื่อก็จะตามนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันช็อตหมดเลยนะครับ เราต้องแยกลายนะครับ เพื่อที่เราจะรู้ว่าฝั่งไหนนะครับที่มันช็อตนะครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องยกตัวนี้ออกนะครับ หลังจากยกออกแล้วนะครับ ก็มาเจอในลายขาหนึ่งตรงนี้นะครับ ที่เกิดการช็อตก็ ลองทำการจ่ายไฟเข้าไปนะครับ จ่ายไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับ จ่ายไปแค่สองโวลต์นะครับ ตรงนี้จ่ายไปสองโวลต์ ก็เจอร้อนอยู่โซนนี้นะครับ มีห้าตัวนะครับ ตัว C ห้าตัว ก็เริ่มจาก C เจ็ด สาม อ่า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ เนี่ย สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ นะครับ ตรงนี้ จุดที่มันช็อตเนี่ยก็ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว C เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับ ที่ มันช็อตอยู่เนี่ย เนี่ยตัว C ก็ เป็น C ตัวใหญ่ๆนะครับ ก็ ยกเปลี่ยนได้นะครับ ยกเปลี่ยนแก้การจุดช็อตได้ ตอนนี้เครื่องกลับมาเปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ จนหลังจากนี้ก็นำเครื่องนะครับ ให้ลูกค้าได้ใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้บนหน้าเว็บไซต์นะครับ Smile ไอ ที Service และ Facebook Fanpage นะครับ Smile ไอ ที Service เช่นกันครับ